สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับ FOL ลิกแนน สารต้านอนุมูลอิสระนะครับ วันนี้วันที่สิบเก้าแล้วนะครับ อะไหล่รถนะเปลี่ยนได้แต่ร่างกายนะเปลี่ยนไม่ ถ้ามันเสื่อมแล้วก็จะเปลี่ยนไม่ได้นะครับ ต้องดูแลให้ดีก่อนที่มันจะไปก่อนที่จะสายเกินไปนะครับ FOL ทำจากต้นสนนะครับ ดูแลได้ทุกส่วนของร่างกายเลยนะครับ FOL นะครับ ขับสารอนุมูลอิสระด้วยนะครับ ขอตัวไปก่อนนะครับ สว สวัสดีครับ